Make Money บ้านและที่ดินประกาศขายที่ดิน สามสิบ กว่าไร่และ สิบสาม ไร่เศษที่บ้านระหันค่าย อำเภอโนนแดง โคราชครับ จากกรุงเทพมาจะไปโคราช เลี้ยวขวาที่สามแยกประทายเหมือนจะไปอำเภอประทายนะครับ แต่อำเภอโนนแดงถึงก่อน เป็นถนนสี่เลน ไปได้สักสิบกิโลก็จะผ่านโรงพยาบาลโนนแดง เดี๋ยวเดียวก็จะถึงที่ว่าการอำเภอโนนแดง แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าสามแยกที่ว่าการอำเภอและมีการไฟฟ้าอยู่ตรงสามแยกนั่นแหละครับ แล้วก็เข้าไปจากที่ว่าการอำเภอโนนแดงไประหันค่ายประมาณสี่กิโลเมตร ก็ จะเจอสามแยกระหันค่าย มีทางเข้าสองทางนะครับ ทางนี้เป็นทางผ่านชุมชน ไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวจะแนะนำอีกทางที่ไม่ผ่านชุมชนแต่ใกล้กว่านี้ด้วยนะครับ จากปากทางสามแยกระหันค่ายไปสักแป๊บหนึ่ง โค้งซ้าย แล้วเตรียมเลี้ยวขวาเข้าชุมชนหมู่บ้านครับ นั่นครับ เจอทางเลี้ยวขวาแล้วครับ เลี้ยวขวาเข้าไป ถ้าอยากเห็นบ้านผู้คนก็เข้ามาทางนี้แหละครับนะได้สักแป๊บหนึ่งเป็นสามแยก เลี้ยวขวาครับ ไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเป็นสามแยกอีกครับ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้แหละครับออกไปจะเป็นถนนคอนกรีตสร้างใหม่ครับ สร้างใหม่จริงๆเลยครับ เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะรอสร้างต่อนู่นครับที่สามสิบไร่ก็อยู่ข้างหน้านู่นครับ อีกประมาณสามร้อยเมตร จะมีจุดสังเกตพิเศษที่หนึ่งคือชาวบ้านแถวนี้ เอ่อเรียกว่าบ้านฝรั่ง ก็จะมาโดดเด่นอยู่ ท้ายชุมชนนี่แหละครับเนี่ยไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบ้านฝรั่งละนั่นนั่นบ้านฝรั่งอยู่ซ้ายมือแล้วครับแล้วก็ที่สามสิบไร่ก็อยู่ตรงข้ามบ้านฝรั่งนั่นแหละครับ แต่ขอแนะนำทางเข้าอีกทางที่ใกล้กว่าก่อนนะครับ คือก่อนถึงสามแยกระหันค่ายประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร จะมีสี่แยกเล็กๆถ้าไม่เคยมาจะไม่ทันสังเกตแหละครับเป็นสี่แยกทางซ้ายไปวัดป่า ทางขวาไปชุมชนบ้านระหันค่ายนี่แหละครับ ถนนนั้นเนี่ยมองจากถนนใหญ่ก็จะเห็นบ้านฝรั่งเมื่อกี้นะครับอยู่ท้ายชุมชนทำเลเหมือนอนาคตจะมีบ้านเพิ่มขึ้นแถวๆนี้อีกนะครับว่าไหมครับ ที่สามสิบกว่าไร่ก็อยู่ตรงข้ามบ้านฝรั่งนี่แหละครับ นู่นนะมองเห็นไกลๆนั่นแหละครับนั่น เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ เข้าไปก็เจอถนน คอนกรีต อันเดียวกันกับที่เข้าทางสามแยกระหันค่ายนะครับแล้วก็เราก็ มุ่งตรงไปที่ สามสิบไร่ตรงข้ามบ้านฝรั่งครับ ถึง ก็ไปจอดแถวๆหน้าบ้านฝรั่งเขาล่ะครับ ที่ดินท้ายชุมชนหมู่บ้านนี้มีเนื้อที่ สามสิบ กว่าไร่อยู่ริมคลองสาธารณะและถนนสาธารณะ รูปทรงที่ดินก็ เหมือนในโฉนดนะก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ โฉนดครุฑแดง แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งสิบกว่าไร่เดี๋ยวไปดูสิบกว่าไร่กัน ก็ ขับไปทางไปตามทางถนนสาธารณประโยชน์นี่แหละครับไป ไปจน สังเกตมันจะมีบ่อ บ่อน้ำ เหมือนบ่อน้ำบ่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ย เวลามีน้ำมาก็จะเป็น ดอกบัวดอกอะไรขึ้นมา ถนนสาธารณประโยชน์นี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งคน วัวควายรถยนต์มอเตอร์ไซค์ ไปมาถึงกันได้หมดนะครับ ถึงละ ที่ตรงนี้มีประมาณสิบสามไร่ครับสังเกตดูจะมีบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่ง อ่าเนี่ยครับ บ้านเดี่ยวริมนาครับ ที่ดินอยู่ติด กับคลองสาธารณประโยชน์ รูปทรงพื้นที่โดยรวมก็ตามโฉนดก็ตามนี้ครับ โฉนดครุฑแดง ราคาก็ขึ้นไปทุกปีเหมือนที่ดินทั่วๆไปแหละครับปีนี้ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น ครับ ถ้าใครสนใจอยากเป็นเจ้าของก็เชิญติดต่อ Make Money บ้านและที่ดิน โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด หนึ่ง แปด เก้า ห้า แปด ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจติดตามนะครับสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆครับ